สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับ พบกับโจแจน EP ที่ 48 ครับ วันนี้ก็ได้พระมา1ชุดนะครับ ให้พี่ๆได้ แบ่งปันนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ โทรมาสอบถาม หรือขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ มาดูพระองค์แรกนะครับ พระองค์ที่1เลยนะครับ วันนี้ก็ได้มาไม่เยอะครับ พระองค์ที่1นะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จ 9 ชั้นนะครับ น่าจะเป็นสมเด็จ 9 ชั้นสร้างเขื่อนหรือเปล่า นี่ครับ สมเด็จ 9 ชั้น องค์ที่1นะครับ ดูเนื้อหานะครับ นี่ครับ เหมือนสมเด็จสร้างเขื่อนเลยนะครับ 2495 นะครับ ลองดูนะครับ พี่ๆท่านใดมีความรู้นะครับ นี่นะครับ นี่ได้มาบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ สมเด็จองค์ที่1ครับ เป็นสมเด็จ9ชั้นนะครับ เหมือนคล้ายๆสมเด็จพิมพ์ สร้างเขื่อนครับ นี่ครับ องค์ที่1ครับ เอา300 บาทครับผม ต่อไปองค์ที่2ครับ อันนี้เป็น สมเด็จพระปิดตานะครับ หลังยันนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านข้างด้านข้างมีตัวตัดครับ นี่เห็นตัดเห็น พระองค์นี้ผมก็ไม่ทราบที่เหมือนกันครับ พระบ้านๆนะครับ นี่ครับ พี่ๆท่านใดทราบข้อมูลนะครับ นี่ครับ ไม่ควรพลาดนะครับ พระเนื้อหาเก่าครับ นี่ยันครับ เนื้อหาเก่าน่าค้นหาครับ นี่ครับ ซื้อไป ศึกษาหาความรู้หรือซื้อไปหาข้อมูลได้นะครับ นี่ครับ พระ สมเด็จ ปิดตานะครับ นี่ครับผม พระสมเด็จปิดตานะครับ องค์ที่2นะครับ นี่ครับ สวยเดิมๆครับ นี่ครับ เอาแบ่งปันที่300 บาทครับ สมเด็จ ปิดตานะครับ องค์ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น พระสมเด็จนี่ครับ ไม่ทราบที่นะครับ องค์ที่3ครับ นี่ครับ เนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับ น่าจะเป็นพระเกจินี่แหละผมว่า นี่ครับ นี่ครับ แบ่งปันที่300 บาทนะครับ สมเด็จองค์ที่3นะครับ นี่ครับ ขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับผม ต่อไป พระสมเด็จองค์ที่5ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จ เขาเรียกว่า วัดโพเกลียบครับ นี่ครับ นี่ครับวัดโพเกลียบ จังหวัดอ่างทองครับกูวัดโพเกียบนะครับ นี่ครับ จะเห็นคาบกุนี่ครับ นี่ครับผม นี่เนื้อองค์พระนะครับ กุวัดโพเกียบนะครับ นี่ครับคาบความเก่า เนื้อหาครับ นี่ครับสมเด็จกุวัดโพเกียบนะครับพระองค์นี้ นี่ครับมวลสารนะครับ นี่ครับ ด้านข้างองค์พระนะครับ นี่ครับ นี่คือ สมเด็จ กุวัดโพเกียบนะครับ องค์ที่4ครับ นี่ครับ เป็นพระอีกพิมพ์ที่ค่อนข้างที่จะ เริ่มเล่นหากันแล้วครับ กุวัดโพเกียบนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระที่สวยเดิมๆนะครับ นี่คือด้านหลังขององค์พระนะครับ สมเด็จโพเกียบองค์ที่4นะครับ เอา300 บาทครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่5ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จ นี่ครับ เนื้อออกขมิ้นเลยครับ เนื้อเหลืองครับ นี่ครับ ไม่ทราบที่เหมือนกันครับ นี่ครับผม เรียกว่าเนื้อคล้ายๆเนื้อฟักทองอ่ะ นี่ครับ ออกเหลืองๆ เป็นธรรมชาติจริงนะครับ นี่ครับ แต่ไม่ทราบว่าเป็นพระ เกจิท่านใดสร้างนะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จเนื้อฟักทองนะครับ นี่นะครับ องค์ที่5นะครับ สมเด็จเนื้อฟักทอง นี่ครับ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะครับ เอาที่300 บาทครับ สมเด็จเนื้อฟักทององค์ที่5ต่อไปนะครับ นี่เป็น อันนี้มาอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นพระนางพญาครับ น่าจะเป็นพิมพ์ สังคติหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ดูเลยนะครับ แกะเลยนะครับ สุดๆพระองค์นี้ แข็งปกเลย แสดงว่าไม่เคยได้แกะเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระนางพญาครับ พิมพ์สังกติครับ อันนี้พระอยู่ในกรอบเลยนะครับ นี่ครับ เป็นพระที่ เนื้อหาดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะครับ นี่ครับ องค์ที่6นะครับ จะให้ดู เม็ด กรวดเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ ศีรษะจะมีรอยบุบตามตำหนิเลยนะครับ ตามแม่พิมพ์เลย นี่คือด้านข้างครับ นี่คือด้านหลังครับ นี่ครับเม็ดแร่ลอยๆนี่โอ้โหเนื้อ โอ้สุดๆครับพระองค์นี้ จัดจ้านมากครับ ใต้ฐานครับเป็นธรรมชาติ อันนี้เป็นพระนางพญาองค์ที่6เป็นพระนางพญาพิมพ์สังคตินะครับ นี่นะครับ พระองค์นี้สวยมากครับ นี่เดิมๆเลยนะครับ นางพญาองค์ที่6นะครับ พิมพ์สังคตินะครับ อันนี้พี่ๆท่านใดนะครับ ชอบนะครับ นี่ครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เอาที่400 บาทครับ นางพญาองค์นี้นะครับ พระบ้านๆเลยนะครับ ได้มา นี่ครับ องค์ที่6นะครับ นางพญาพิมพ์สังคติ อยู่ที่เอาที่400 บาทครับ องค์ต่อไปนะครับ อันนี้ เป็นเลี่ยมเก่าเลยครับ เลี่ยมเก่ามาอย่างนี้ อันนี้เป็นพระนางพญาเขาโค้งเลี่ยมเก่ามาอย่างนี้นะครับ นี่ครับเลี่ยมโบราณครับ นี่ครับเลี่ยม วินเทจอะ เลี่ยมนี้อย่างน้อยต้องมีสักนะครับย้อนไป10 ปีครับ นี่ครับ นี่คือด้านหลังองค์พระนะครับ ของนางพญาเลี่ยมเก่า นี่ครับ มือจะช้อน งอนเป็นธรรมชาติสวยงามครับพระองค์นี้นี่คือคราบความเก่าของพระนะ นี่ครับได้มาอย่างนี้นะครับ นี่คือเลี่ยมโบราณหรือเลี่ยมใช้จริงๆนะครับนี่ครับดูครับ นี่ครับ อย่างน้อยต้องมีอายุครับ นี่นางพญาองค์ที่7นะครับ เอา300 บาทครับ นางพญาองค์ที่7นี่เลี่ยมเก่าๆอย่างนี้ครับน่าค้นหานะครับ300 บาท องค์ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น องค์ที่8นะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อหา นี่ครับ อันนี้ ดูนะครับ เนื้อหาเก่า พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะครับ นี่ครับ สมเด็จองค์ที่8นะครับ นี่ครับผม นี่คือด้านข้างองค์พระนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านหน้าครับ นี่ครับ สมเด็จองค์ที่8นะครับ เอา300 บาทครับผม นี่ ต่อไปเป็นอันนี้สมเด็จองค์ที่9ครับ อันนี้น่าจะเป็นกุโพเกียบหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ นี่ครับผม น่าจะเป็นกุโพเกียบครับ นี่ครับผม ดูนะครับจะมีคาบกุให้เห็นนะครับนี่ครับ กุโพเกียบอ่างทองนะครับนี่ครับ คาบกุ นี่คือด้านข้างองค์พระนะครับนี่คือด้านหลังครับ สมเด็จ กุวัดโพเกียบนะครับเป็นพิมพ์ เรียกว่าอะไรครับ เข่าบ่วงครับ นี่ครับ นี่ครับ สมเด็จโพเกียบนะครับเข่าบ่วงองค์ที่9นะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับเห็นไหมครับบิดงอเป็นธรรมชาติครับ นี่ครับ องค์ที่9ครับ โพเกียบครับ เอาที่300 บาทครับโพเกียบ องค์ต่อไปองค์ที่10นะครับอันนี้เป็น สมเด็จหลังตาโล่ครับอันนี้พี่ๆในดูเราชอบนะครับ นี่ครับ เด็จหลังตาโล่องค์ที่10นะครับ นี่ครับ ดูเอานะครับผมเพราะว่า สมเด็จมีตาโล่อะไรนี้ส่วนมากผมไม่ค่อยมีความรู้ครับ นี่นะครับสมเด็จตาโล่เอา300 บาทครับนี่ครับ300 บาทองค์ที่10นะครับ ต่อไป องค์ที่11อันนี้เป็น สมเด็จ100 ปีวัดระฆังครับ นี่ครับด้านข้างนี่คือด้านหลังองค์พระนะครับ จะเห็นตายางบางๆเห็นนะครับ นี่คือด้านข้างผมจะให้ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ นี่ครับผม นี่คือด้านหน้าองค์พระนะครับนี่ไข่ปลาเรือนๆนะครับ นี่เนื้อพระนะครับเนื้อพระ นี่การเป็นธรรมชาตินะนี่ด้านข้างครับ นี่ครับ สมเด็จ100 ปีวัดระฆังนะครับ องค์ที่11นะครับ องค์นี้ พระพิธีดีมวลสารดีนะครับ นี่ครับ องค์นี้ขอที่เอา500 บาทครับสมเด็จ100 ปีวัดระฆังนี่ครับ น่าใช้นะครับผมองค์ที่11ต่อไป องค์ที่12นะครับ อันนี้เป็นนางพญาครับ เขาโค้งครับ นี่ครับ ด้านหน้าครับด้านล่างด้านหน้า ดูนะครับ นี่นะครับผม พี่ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้ว อยากจะขอรูปเพิ่มเติมนะครับ สายตรงมาเลยครับ 0892141595 ครับ สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับ องค์ที่12นะครับ เอา300 บาทครับผม นี่คือนางพญาเขาโค้ง องค์ต่อไปนะครับ เอา อันนี้ดีกว่าครับ อันนี้เป็นสมเด็จนี่ครับเรียกอย่างนี้เลยเป็นผ้าเนื้อดินครับ นี่ครับเนื้อดินเก่าแห้งแก๊กเลยนะครับ นี่ครับ พระสมเด็จ นี่ครับ เป็นเนื้อดินครับพี่ๆท่านใดทราบข้อมูลนะครับ นี่ ด้านข้างเป็นรอยตัดด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ เม็ดกรวด โอ้ยพระองค์นี้สุดๆครับ แต่เป็นนี่ครับคะแนนเนื้อดินองค์นี้น้อยครับน่ารักมาก นี่ครับพี่ๆท่านใดดูแล้วทราบข้อมูลนะครับ นี่ครับ สมเด็จคะแนน เล็กอย่างนี้ครับเนี่ยพร้อมเลี่ยมนะครับ เลี่ยมก็อย่างน้อยมีสัก50นะครับเลี่ยมอย่างนี้ครับ สมัยนี้ก็80 70แล้วแต่งานครับ100อย่างเงี้ยเลี่ยมอย่างนี้ครับ นี่ครับ พระเนื้อดินนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อดินนะครับ องค์ หลังน่ารักเลยนะครับ องค์ที่13นะครับ เอา300 บาทครับผม โอ้ สุดๆครับวันนี้ องค์ต่อไปนะครับ เอานี่ดีกว่า องค์ที่14นะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จอยู่ในกรอบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกรอบให้ดูเลยครับ แกะเลย นี่ครับ อันนี้องค์ที่14นะครับ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จอยู่ในกรอบนะครับ นี่ครับ นี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับผม นี่ครับ องค์ที่14ครับ สมเด็จ อยู่ในกรอบ นี่ครับ เนื้อหาค่อนข้างเก่าครับ นี่ครับ ลองดูนะครับ นี่นะครับผม องค์ที่14ครับ สมเด็จเนื้อหาเก่าครับ นี่ครับ เอา300 บาทครับผม องค์สมเด็จเนื้อเก่าๆองค์ต่อไปนะครับ อันนี้ดีกว่า องค์ที่15ครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อท้วมครับ นี่ครับ วัดเขาโบสถ์นะครับ นี่ครับผม หลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์นะครับ เป็นพระรูปเหมือนท่านครับ นี่ครับ พระองค์นี้สวยเดิมๆครับพ่อท้วมครับสายตรงครับ ท้วมเขาโบสถ์นะครับ นี่ครับ ข้างหน้าจะมีโรยเม็ดแร่ครับโรยเม็ดแร่นี่คือนิยมครับ ถ้ามีเม็ดแร่เนี่ยพื้นที่น่าจะเล่นกันครับ นี่ครับเป็นพระที่น่าสะสม ข้างหลังเขียนว่า วัดเขาโบสถ์ครับนี่หลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์นะครับ นี่ นี่นะครับ ด้านหลังครับ นี่ครับผม หลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์ครับองค์นี้สวยเดิมๆเลยนะครับ พระน่าสะสมองค์ที่15นะครับขอ400 บาทครับหลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์ องค์ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น นี่ครับ องค์ที่16นะครับสมเด็จมา กรอบแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต แกะกรอบเลยนะครับ แกะเพื่อดูเลยนะครับ สมเด็จ บ้านๆจริงครับส่วนมากชาวบ้านเขาจะ เลี่ยม ใส่อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สมเด็จอยู่ในกรอบนะครับพร้อมกรอบ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกรอบเลยนะครับ นี่ครับผม สมเด็จ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ด้านหน้าครับผม คือด้านหน้าครับด้านข้าง นี่นะครับสมเด็จอยู่ในกรอบครับ นี่ครับพระดูนะครับเนื้อหาค่อนข้างเก่า นี่นะครับผม นี่คือด้านข้างองค์พระนะครับนี่ครับ นี่นะครับ สมเด็จอยู่ในกรอบครับ องค์ที่16ครับเอาที่300 บาทครับผมอันนี้พร้อมกรอบเลยนะครับ300 บาท นี่นะครับผมองค์ที่16นะครับพร้อมกรอบ300 บาท ต่อไปนะครับ องค์ที่17ครับ อันนี้เป็น นี่ครับ อันนี้คือ เหรียญ พ่อท่านสั่งครับ นี่ครับ2480นะครับนี่ พ่อท่านสั่งนะครับ นี่นะครับผม เป็นพระใต้นะครับนี่ครับโอ้เส้นผม นี่ครับนี่ขอบครับ นี่ครับ เหรียญพ่อท่านสั่งครับ รายการที่17นะครับ นี่ครับ เอา300 บาทครับผมเหรียญพ่อท่านสั่ง องค์ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น หล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับนี่ครับ นี่ครับปั๊มแบบ สุดๆเลยครับแต่ กิ่งหายไปนะครับนี่ครับ กิ่งหายไป เหลือแต่องค์พระนะครับ นี่ครับ องค์พระนะครับ นี่ครับหล่อปั๊มองค์พระ รายการที่18นะครับ นี่ครับตัวหนังสือลึกๆคมๆนั่นเลยครับ นี่ครับหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ นี่ครับผม นี่นะครับหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินกิ่งหาย เอา300 บาทครับองค์ที่18ต่อไปนะครับอันนี้ หลวงปู่ทวดครับหลวงปู่ทวด นี่ครับ ปู่ทวดได้มา2 องค์นะครับนี่ครับผม ให้ดูรายการที่19ครับหลวงปู่ทวดครับ นี่ครับอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับ นี่ครับเนื้อผง ออกแบบ เนื้อออกแบบ นี่ครับเนื้อออกแบบนี้เลยครับ อันนี้ผมไม่ทราบปีนะครับ นี่ครับ คือเนื้อความเก่านะครับ นี่นะครับ อันนี้คือหลวงปู่ทวดเนื้อผงนะครับ นี่ผงก็เก่าเลยนะครับ แม่พิมพ์เหมือนวัดปราสาทเลยนะครับ เนื้อแบบ ผงออกชมพูชมพูหน่อยนะครับนี่ครับ ลองดูนะครับพี่ๆท่านใดทราบข้อมูลนะครับอันนี้คือเนื้อผงนะครับ นี่ ใต้ฐานจะมีรูครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดรายการที่19นะครับ เนื้อผงนะครับ จัดไปครับ300 บาทครับผม ปู่ทวดเนื้อผง ต่อไปนี่อันนี้เป็นเนื้อว่าน อันนี้เนื้อว่านครับ นี่ครับเนื้อว่านนะครับ นี่ครับใต้ฐาน จะมีรู เล็กๆเห็น อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อว่านไม่ทราบปีนะครับแต่ดูแล้วเหมือนจะเป็นพิมพ์ต้อนะครับ นี่ไข่ว่านครับ นี่ครับไข่ว่าน นี่ครับไข่ว่านนะครับ ขึ้นเป็นธรรมชาติจริงเขาเรียกไข่น้ำว่านเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับด้านข้างนะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับ จะเห็นนี่ครับเม็ดขาว เม็ดขาว มวลสารนี่ครับ นี่นะครับผม นี่ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่เม็ดแดง นี่เม็ดขาวครับ นี่ครับผม นี่เป็นธรรมชาติจริงครับพระหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ สวยครับเป็นพิมพ์ต้อครับ อันนี้เป็นพิมพ์ต้อนะครับ นี่ใต้ฐานนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดรายการที่20ครับ พิมพ์ต้อนะครับ องค์นี้ขอ400 บาทครับผม พระบ้านๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่21นะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ดูนะครับ ดูหน้าตานะครับ ดูหน้าตา หลวงพ่อนะครับ นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผม ด้านข้างนะครับ คือด้านหน้านะครับ โอ้โห สุดๆพระองค์นี้ ดูนะครับ นี่คือ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ พิมพ์นิยมนะครับริวจีวรนะครับ นี่ครับ นี่คราบความเก่านะครับ นี่ครับผม นี่ใต้ฐานนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อพิมพ์นิยมองค์ที่21นะครับ นี่ครับ สวยเดิมๆนะครับ เอา300 บาทครับผม นี่ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์ที่21 300 บาทครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น จอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ นี่ครับ นี่หูปิงนะครับ นี่ข้างหลังจะมีรอยยุบของโลหะนะครับ นี่หูปิง นี่คือโลหะ ขององค์พระนะครับ ดูนะครับ นี่ครับผม เนื้อหา นี่ครับความ นี่ดู หูเป็นปิงมาอย่างนี้ครับ นี่ยุบความ ยุบโลหะนะครับ การยุบของโลหะ นี่ครับ ธรรมชาติ นี่พระจะแอนหน่อยนะครับ จอบหลวงพ่อเงินครับ รายการที่22นะครับ จอบใหญ่นะครับ นี่ครับ เอา300 บาทครับผม จอบใหญ่รายการที่22ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น เหรียญหล่อครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับ อันนี้เหรียญหล่อเก่าเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านข้างฮะ จะเห็นรอยตะเข็บ ของเหรียญหล่อนี่นะครับ นี่ครับ มันดูเนื้อนะครับ นี่ครับ เนื้อหา เก่าๆครับ นี่ รูพระนะครับ จะมีรอยแบบเหมือนใยเหมือนแมลงอะไรไปอุดอยู่ตามรูครับ นี่คือคราบความเก่านะครับ นี่คือเหรียญหล่อหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมครับ นี่ครับ ข้างหลังดูโลหะนะครับ โอ้เนื้อค่อนข้างเก่ามากครับ นี่ครับ นี่ตะเข็บ ล่องมานะครับ นี่คือเหรียญหล่อหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับ รายการที่23ครับ นี่ครับ พี่ๆท่านใดแคปรูปลองไปศึกษาหาข้อมูลดูนะครับ แล้ว ลองมาเทียบดูนะครับ ถ้าชอบ ก็ปิดแบ่งปันเลยนะครับ เหรียญ หล่อหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมครับ นี่ครับ เอา300 บาทครับผม300 บาทเหรียญหล่อหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลม องค์ที่24ครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระอะไรก็ไม่รู้พระกลุที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ดูเอานะครับผม อันนี้ก็ได้มาก็ไม่รู้ไม่ทราบข้อมูลและไม่รู้ไม่ทราบที่ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่คือคราบความเก่านะครับ นี่ครับ นี่คือเนื้อในขององค์พระ คราบกุคราบไขครับ โอ้เกาะฝังเต็มนะครับ นี่คือด้านหลังครับ ผ้าองค์นี้ผมคิดว่าน่าจะแช่น้ำมาแบบโดนน้ำโดนอะไรแบบ ไม่แน่ใจครับมันออก เคลอะมากเลยนี่ครับ พระรายการที่24นะครับ พระอันนี้นะครับเนื้อชินนะครับ ไม่ทราบที่แล้วกันนะครับ นี่ครับเขาเรียกอะไรไม่รู้ครับ พี่ๆใดทราบข้อมูลนะครับ เอา300 บาทครับผม รายการที่24ต่อไป รายการที่25ครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อห้อม หลังหลวงพ่อแชล่มหรือเหรียญหลวงพ่อแชล่มหลังหลวงพ่อห้อมนะครับ นี่ครับ องค์นี้มีจาน หลวงพ่อแชล่มครับ นี่ครับ พระสุโขทัยแน่นอนเลยครับเนี่ยหลวงพ่อห้อมเนี่ยนี่ครับโอ้จานเต็มองค์เลยนะครับปึ๊กปักนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อแชล่มนะครับ นี่ครับ ข้างหลังจะเป็นหลวงพ่อห้อมครับ นี่ครับ น่าจะเป็นพระสุโขทัยครับ พระนี้สวยเดิมๆครับ นี่ครับเหรียญสวยมาก นี่ครับ ไม่ควรพลาดนะครับเหรียญสวยๆอย่างนี้นะครับดูการเลี่ยมก็รู้แล้วครับว่าเลี่ยมใช้มาจริงแล้วสวยมาก รายการที่26นะครับเหรียญหลวงพ่อแชล่มหลวงพ่อห้อมนะครับ เอา300 บาทครับผมนี่ครับ นี่ครับผม300 บาทครับ องค์ที่27นะครับ อันนี้เป็นกลีบบัวครับเลี่ยมมาอย่างนี้เลยนะครับผ้ากลีบบัวเนื้อตะกั่วหลวงปู่บุญครับ นี่ครับดูเนื้อหาความเก่านะครับ นี่ครับเป็นตะกั่วเก่าเลยนะครับ นี่ครับ พระดูนะครับเลี่ยมอยู่ในกรอบดูครับ กรอบจนแบบโอ้โหลาน ล้าวลานนะครับล้าวลาน นี่ครับ จนล้าวจนลานหมดแล้วกรอบโอ้ย สุดๆครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับพระองค์นี้ ก็ต้องมีอายุแน่นอนครับกลีบบัวหลวงปู่บุญนะครับเนื้อตะกั่วนะครับอันนี้นะครับพระ ดีปีลึกนะครับ น่าค้นหาแล้วก็เลี่ยม ชาวบ้านเลี่ยมใช้เลยนะครับนี่พระบ้านๆเลยนะครับเอาไป400 บาทครับองค์ที่27นะครับผม นี่ครับ องค์ที่27นะครับกลีบบัวหลวงปู่บุญครับ นี่ครับเนื้อตะกั่วครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ พระดีปีลึกนะครับ ต่อไปองค์ที่28องค์สุดท้ายครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อ สมเด็จเหรียญหล่อนะครับนี่ครับเนื้ออมเขียวๆหลวงพ่อแพรครับอันนี้ก็พระดีปีลึกนะครับ นี่ครับ พระดีปีลึก เนื้ออมเขียวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับเนื้ออมเขียวสวยมากครับพระองค์นี้ นี่ครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง โอ้ยยันลึกๆคมๆนี่ครับ นี่ครับคือเนื้อ หล่อโบราณครับธรรมชาติครับ นี่ครับ หลวงพ่อแพร เหรียญหล่อครับ สมเด็จเหรียญหล่อ สวยเดิมๆครับองค์สุดท้ายนะครับ อันนี้เอาแบ่งปันที่เอา500 บาทครับแบ่งปัน500 บาทนี่ครับ นี่ หลุดแล้วหลุดเลยนะครับใครได้ใคร ได้ไปก็ลองดูนะครับ พระองค์นี้ เหรียญหล่อหลวงพ่อแพรนี่ครับ ได้มายังไงก็ขายอย่างนั้นครับผม นี่ครับ องค์สุดท้ายครับเหรียญหล่อหลวงพ่อแพร500 บาท ก็ประมาณนี้ครับ ก็หากพี่ๆท่านใดนะครับอยากจะขอรูปเพิ่มเติม หรือ อยากจะโทรมาสอบถามนะครับได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ